สบายดีสบายดีโดยโดยอ่าขาดองนี่มันแมนแท้บอขาดองนะห,หามื่นบอกกะแมนแทอ้อขาดองหามืน่นโดยกับพ่อแม่หามืน่นแม่เล่าอันนี้ก็เพิ่นโอ้ก็ถือว่าอันนี้ก็ตามฮีต,ตามข้องนี่พี่น้องเลยเนาะซัมนี่นี่ไม่ได้ถึงขั้นว่าอันแพงเลย เปรียบเทียบใส่นี่ขันว่าเป็นคนไทยนี่แพงบอกหรือถือพี่น้องก็เขาเมนมาด้วยแต่ว่าสาหรับเล้าเท่านี่กะเปรียบเทียบใช่กะคือหามื่นหนิกะคันฮิดข้อง้านเท่ากะมันกับไ่ได้โปร่งเบิดเนาะบางคนนี่บ่ได้โปร่งเบิดได้พี่น้องบางคนนี่โปร่งนี่คือเขาหมายว่าบ่ได้ไ่ได้หายเบิดไม่เงินเบิรดหามื่นเลยเนาะแม่นสมมติว่าหามื่นหนเขาหายก่อนเตะเท่าไรเนาะสามหมื่นก็ได้เนาะสองหมื่นกับข้างไว้หรือว่าห สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิรสุขสู่คนพี่น้องเอยเนาะเบิสู่สุ่องสุบอนพี่น้องบอกว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งไทยพี่น้องอยู่ฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอยเนาะินดีต้อนรับเบิดทุถกคนถุก่านเข้าสุ่ส่องของตูสิทธิ์ปั่นสุขอีกแล้วพี่น้องเอยเนาะหรือว่าปั่นความหักพี่น้องเอยเนาะช่วงนี้ อ่ะคือชื่อกงไม้อยู่ทางหลังน้องพี่น้องเนาะจับภาพบรรยากาศเสาเฮือนเฉลยน้องพี่น้องอันนี้ก็คืออยู่เอ่อเพือนน้องสมวังิน้องพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเมื่อเช้านี้ชืมาวาก็ได้ไปใส่บาตรเนาะไปทําบุญวันสั้นชาแนลพี่น้องเนาะทําบุญอา่าฮีตของประเพณีนนเนาะงานอั่นสังกอ่อเขาสลากบอกพี่น้องเลยเนาะประมาณนี้แหละ เด้ยวเนาะน้องสมหวังก็ลงปายุมือเศร้านี่ถักทายกันอยู่เนาะแต่ว่าคนหลายพี่น้องเลยเฮ่าสี่มีเวลาส่วนตัวพอได้หลายแบบว่าทายสัมภาษณ์กันเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องกับอีกอย่างก็อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเขาก็ให้เกียรติพี่น้องเนาะเขาก็เลยพอได้สัมภาษณ์กันโดนก็คือมาเมื่อนี้เนาะกับบอมี่ยางหลายพี่น้องมานางหลดน้ำนองสมหวังแล้วกะทางอัน นุ terror, society, sword, ่มๆผูบ้าวน้ำเน่ติดต่อมาหาทุสิตวะทุสิตเอ้ยรบกวนอีกแน่ว่าเป็นสะพานหักอีกเน่ว่าคนใหม่คนเก่าทรงหาน้องอันน้องยังบับเอสเพราะว่าบางคนบางคนน้องยังบ่ต๊บเพราะว่าต้องอาศัยไผเพิงทุสิตนี่แหละเพราะว่าโอ้ทุสิตแก่ไข่ยังบ่เศร้าซ้ำกันบื้นมาเลยพี่้องไอ้เนาะเพื่อจะใข่กันนุ่มๆสมบังเนาะอันนี้ก็เป็นแบบว่า ได้บุญอีกแบบนึงเดี่พี่น้องไอ้เนาะคิดแล้วก็นแบบว่าเอาก็ได้ซอยให้อันคนนี่บ่เคยแบบกล้าสหักบ่เคยมีความหักนี่จะกล้าคิดอยากหักคิดอยากลมคืออยากมีครูมีครองพี่น้องเอ้นเนาอะ,อะอยากลองลมบิ่งบางคนก็หลาบหลาบแบบจากคนก่คนห่อนบล่าหลาบหลาบจาก,ก,รราาจากสาวไทยสาวประเทศเดียวกันพราะว่าก็เลยอยากลองมาลมสาวลาวเพื่อสาวลาวอาจจะบ,บอเจ้าสู้ มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะมันก็เป็นไปบ่ได้แบบนัะนก็มีคือการสาวล่าที่ว่าจาสู้อะต่างแต่ว่ามันสีน้อยหรือสีลายเท่นั่นแหละฮักเ์เลียก็คือคิก็ว่ามันก็สีซ้ำกันนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าคันว่าลายอยู่ไทยย้อนยังจังไหลยปะชากรหลายพี่น้องประชกกรเจ็ดเจ็ดแปดสิบล้านคนมันก็เลยมันยังก็คือว่าลายเนาะนับแต่คนอยู่เล่าคือกันกันลายคือกันนั่นแหละคัลซ์เลียใช่คนกันต่างแต่ว่าจํานวนคนน้อย มันก็นเลยคือน้อยพี่น้องเนเนาะว่ากันออกเลแต่บุญวัชนาอันนี้นะพี่น้องว่าให้พบเจอแบบใดเนาะใหแหละเพราะฉะนั้นนะตอนที่ว่าเขายังมีชีวิตเป็นมนุษย์เป็นคนนี่อยากจะให้ทุกคนนี่ทำบุญไหว้ไหลไล่พี่น้องเหน็นเนาะเฮ้ยเพื่อเพื่อเกิดสรราหนาอธิษฐานเอาพี่น้องือว่าเลยให้ได้มีาง,งามบอกให้ได้พัวล้อบอกพี่น้องเห็นเนาะให้ได้สู้ผู้ดีอ่าให้เกิดห่างเกิดมีบอกพี่น้องเห็นเนาะอธิษฐานเอาแต่เขาก็บุเห็นดอกแต่ว่า พ่อเม่เขาฟ้าเห็ดเนี่ยนี่เนาะศาสนาเขาฟ้าเห็ดเนี่ยนี่เลยะทางยาอขอยใ้คู่บนกว่าให้ลงเห็ดบุญเห็ดใส่บาทเพื่อว่าชาติหนาจะได้สมหวังประมาณนั่นแหละคนที่ผิดหวังกับคมหักเ้งยายามเดินพี่น้องเด้อยายยามยายามเห็ดบุญเ,เล,ลายชาติหนาจังสมหวังพี่น้องเลยเนะาะแต่ว่ามือนี่นี่คือชีสมหวนะังเนาะเพราะว่าอย,อยู่น้ำนองสมหวังพี่น้องเลยมือ,อนี่เนาะ เดี๋ยวสีนั่งลมโอ้ลมลินกำนองเพิินเล็กๆน้อยๆเนาะขันเวลาเนาะพี่น,อน,อน้องเนาะขันเวลาช่วงนี้ไปแช่บ่ได้กันเนะนี่ยมานั่งลินน้ำกันนี่แหละพี่น้องเลยเนาะออนนี้สีทายลายกันจันพี่น้องสีเบื่อกันก่อนอย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องมาสีพาบึงลงน้ำกันบบบเนี่ยสบายดีสบายดีน้อง <laughs> สาวน้องหลาน งามคือเกาพี่น้องเอ้ยเนาะ,ะงามนะฮะคือเกาเอยู่ั้งหลังก่งามมาลีอันนี้เ,เป็นอะไรน้องมือนีสุขภาพอยู่ดีมีแห้งคือเกากายอ่ <c oughs> <c oughs> อนแอจักเล็กจังน้อยอผิดยังกันนะอยากเป็นวาดนี่แหละโอ้อากาศเปลี่ยนเนาะ<ม>นขนาดไอ้ไกันยังเป็นนี่แหละซีมือนีแหละ น้องศาักษาสุขภาพเด้อศาสษาสุขภาพโดยอ่าพกทางหลังยังเขียวเยอะจนได้เลืองแล้วนี่เบิดเดือนนี่เลืองเลยนนนนเลนาะ,มนะแมนบอแมนอ่าเบิดเดือนนี่ยันเลืองหรือว่าเพิเพอาจจะเกี่ยวได้พุ่นประจักษ์แมนเบิดอีกเดือนนี่นี่ได้พี่น้องเหนนะ้เนาะอันแนี้คือน้องชมวังว่าถามน้องชมวังว่าอันซีมีอันเอฟซีม,มาหลิดนำแต่พังไทยนี่อ๋อมีหลายคนจากมาานเอฟซีทางอายนะเลย องชมวังมาได้เขียวมาโลดยำหนิเนาะแม่ยำโบมีเวียบบ่แม่จะหน่อยลงนะจะลงลงหน้าเกี่ยวเขายันโบเวลาว่างเนาะอืมหน้ากับโบเห็นโบเนาะแม่ใส่ใส่กุ๊บเลยเนาะดคือสาวเวียดเนี่ยเนาะแม่เกี่ยวเขายันเนาะเลยแบ่งร่างแบ่งร่างแล้วบอคันบ่าเ้าโบหักษาผิวพันธุ์กับสิโบได้อีกได้แม่พี่้อกเลยเพราะว่าเป็นสาวเป็นเศกเนาะก็ต้องหักษาผิวพันธุ์แลวก็่างกาย ให้งามอยู่พอเขายัางบ่มีลูกบ่มีผัว,วเออเขาต้องงามงามไปก่อนเนาะอันมากับมาตอนนี้เนาะมาตอนนี้ยากได้มาตอนเกี่ยวเข่าเลไสีจ้างให้เนาะแม่จ้างคนเกี่ยวให้เนาะมาแม่มาตอนเกี่ยวเข่ากับจ้างคนให้กับชีได้มีเวลามาร<อ>ับเข่งแม่มือเศร้านี่ก็ลงได้แล้วเนาะลงใส่บาทน,นนะเนาะลง ไปก็ไปแน่ชาวนิชาวนิกอ่ะไปบดครอบครัวเลยบิดครอบครัวเลยเแล้วก็มีระบาแล้วก็นาสาวพอ้อน้าเบานี่คือมือกล้องนะบอแมนโอ้ได้มือกล้องมาจำโตเลยเดี๋ยวนี้โดยม <c oughs> สมมติไปใส่นี่สิบ่ได้มือกล้องไปนำบอก็เอาไปนำมสมมติว่ามีเอฟซีซะมาหาไอ้นี่อันคือมีผู้หนึ่งมาวา่า อาชิมมหาน้องสมวังในชีพภาไปหลินไปเที่ยวนี่ได้บ่อ,อาทังไอ้ก็ว่าใน,นนี้เนาะตอบตอบให้นะในนามที่ว่าชำเป็นไอ้เนาะอยู่บ้านเดียวกันกันกนเรื่องไปนะไปได้เนาะอพอกับพ่อแม่นี่ไปได้แต่ต้องมีข่อยไปน้ำข่อยหรือว่าเมียข่อยน้ำพอไปเป็นคู่น้องสมวังเด้ผู้หญิงคือกันอเขาจังมีคนลมคนบ่าน้ำกัน <Man. S 2> แล้วกะ ถึงอันมือก้องเจ้าโดยเพื่อความปลอดภัยเนาะโดยอ่าเพื่อความปลอดภัยแลวก็เพื่อไปหลายคนมันจังมวนแมนไปหลายคนมันจังมวนแลวก็อีกอย่างก็ต้องน้องสมวังก็ต้องอยากถ่ายคลิปคือกันไปกันเลยเพราะน้องสมบังก็จังมีรายได้นําเด้เนาะโดยอยาเคยมีอยู่บอกอันเอฟซีมาแลยพาไปลินไปเที่ยวก็ยังบเคยมีมีแต่พาไปกินเข่าวหือซื่อโดยอืมพาไปกินมันมูกระทะเนาะ มาบัณฑิตสีผ้าไปเดอ้อไปบ่ไปก็ไป <c oughs> ไปคือไอ,บอ้บ่อเลยแหละไปมีไอ้น้ำ<ด>มีมีไอ้น้ำมึงเนี่ยแต่มีอันตะก,ก้องเนาะตะก,ก้องน้ำคันว่าทางเอฟซีพันสรีอันไหวได้แหละเขากะเกงใจเพิ่นคือกันอ่าแต่ว่าคือแขกมาหนึ่งไอ้จกเด้อแขกมาหนึ่มึงคืออเล็กๆน้อยๆซ้ำกินนั่นกินนี่หนึ่เพื่อไอ้จกเองไอ้เก่งใจเพิ่นอ่าแต่ว่า คืออันนี้นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิฮับพี่ชอบอันไจังกล้ามาบอกนาอเนาะก็ลืมมามาอย่างเมื่อนี้มาบอกข่าวดีนี่แหละลืมที่น้องเลยลืมมาบอกข่าวดีน้องสมวังนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นสีฮับบ่าฮับทงอ้ายพ้อมอีกให้เสียเวลาบ่าตัวชิดอันเจ้าสีเอาเท่าไรข่อยสจ้างให้เจ้าเสียเวลาพาข่อยเที่ยวอ่ะพาไปหาน้องสมวังนั่นบ้าโห้ ทำไปหายอยากได้เท่าไรเนาะได้อยากได้ลายแล้วเนาะอยากได้ลายแล้วแต่ว่าสมมติว่าเสียว่ามือหนึ่งอยาได้เท่าไหร่เพื่นวะได้ทีแรกเพื่นว่าอยากได้เท่าไรว่าเอาโย่ห่วยว่าว่าอยากว่าลายแล้วผู้ใดกายกิริยตัณห่าลายใช่ไหมเนาะได้อ่าแต่ว่าว่าพอดีพองามว่าก็เลยว่าซ้ำมันเทาถ่ายคลิปได้แต่ละมือนี่แหละกับลายเนาะเ็าสียดี่าใส่กับลายว่าเพิ่นก็เลยว่าโอเคเพิ่อนทำได้เต็มที่ ทั้งน่องสมหวังน้ำคนแบบแต่วันนี้นี่เพิ่นชีมานี่บัดเดือนนี้แหละแต่เาบุ้งหัวันที่เท่าไรเพิ่นอาฉียังเคียงเคียงยงานเพินพ่นเพิ่นแบบแต่ว่าเฮาเฝ้าอันนี้เฮาชีเอยว่าสมมุดก่อนใช่นเนาะเฮาชีตั้งความหวังไรเฮายันเฮาถืตอถตัวเนาะเฮายันเฮาถือตัวแนเดี๋ยวเฮาชีอกฮัก เนาะเขาแบบโอกหักเดี <ules> ๋ยวชิเยใจเนาะอ่าเขาการลมกันลินแบบไอ้น้องเขาดีกว่าอัน้องมากอะดีเนาะยินดีตอนหับเนาะกันยินดีอ่าสิพ้ากันชิผ้าดินผ้าเที่ยวใส่กับมีอยู่ดอกเนาะมีอ่าบวอึดดอกบอลสิพ้าไปพาไหวพอกไหวพระหรือว่าอยากไปแบบมาดินน้ำตกบอลอ่าน้ำตกน้ำตกผุนภาคใต้เวิร์ดหากผุน่าพุนมาเนี่ยมันอยู่ชิบมือผู้ป็นคักเลยสดี๋ยวิพ่านลงใต้น่นเนาะโดยวอ่าขันว่าผุนว่า คันเพิ่นว่าเรื่องอยู่เรื่องกินบ่มีปัญหาเนาะแต่ว่าเฮาเรื่องเฮาเฮาเกงใจแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าบ่ต้องเกงใจเรื่องนี้น่ะเพิ่นมาเที่ยวเพลินนอนนะเพิ่นมาเที่ยวอยู่แล้วเพราะยังยงเพิ่นบ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินหวานจ้ะอาจจะเป็นเศษตังหลังตู้เย็นเพิ่นว้อหรือว่าน่าใดพี่น้องเนาะก็บอกว่าเอาผู้มีก็มีอหรือเนาะก็บ่ติผู้เพิ่นมีแต่เฮาต้องคำนึงถึงว่าเพิ่นมีนี่เพิ่นมีแนวาใด เพิ่นก็ต้องเฮ็ดต้องหาต้องเพื่อเพิ่นสิได้สิมีนะเพราะฉเพินว่ามีย้อนอหาแนวอ้นอื่นหรือว่าเพิ่นสิมีอะไรก็เรื่องของเพิ่นดอกเงินเพิ่นแม่ฮาบ่ได้เดือนห้อนนํานี่แต่ว่าเพิ่นว่าเออไปรถ่อยใจวัตถุอย่างห้วยไปแลวทั้งนี้เอ้สีผ้าเพิ่นครับเพิ่นแขกบ้านแขกเมืองสีพ้าไปเต็มที่นะน้องเนาะโดยอเฮงเขาเฮงได้คลิปแบบใหม่ๆน้าพี่น้องเลยอ่าแ้วกัเพิ่นก็อยากมาอันมาลินน้ำพอน้ำเม่นี่แหละ S <S <S อามาหลินน้ำพอน้ำแม่เจ้าอาจีพมาคอให้พาไปหลินไปเที่ยวฮะแหละอา่ายินน้ำบ่ได้ <S 2> <S 2> อา่ายินน้ำอีกก่อนก็นได้ให้เริ่มยุอีกเรื่องหน้องเนาะเดี๋ยวใชร์เบิ่งภาพบรรยากาศพี่น่อยงามมารีทองแห่งทองนานี่พี่น้องเยโอ้เชียงาาาาง,ง,ง,งามข,ขนาดเลย เป็นปากแล้วจงเลยเนาะงามมารีวิวทางหลังค่ะผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวซอยให้เนเดอร์ตุสิษออยากได้ผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวซอยบ่เลยอหลายแสดงใหงดีเนาะแมนเดีไวอ่ามาซิงกันทำคะแนนเนาะเลยให้เกี่ยวข้าวได้ไวอ่าแมนอ่า สมหวังิสิเนาะเออยันมวยไผ่ทนได้ยันอ่ามวยไผ่เกี่ยวเป็นเพราะว่าเป็ละคนที่ติดต่อมานี่ชนหลายมีแต่นักอ่าผู้หาเงินหาข้ามเก่งเนาะบางคนกะักอยู่ต่างประเทศพุูดถ้าว่าทอดใส่ก็นี่มาหาดินน้ำพอน้ำเมผลิตมันดินน้ำพอน้ำเมน้ำเน่นี่แหละอ่าว่าเพิ่นจะเอารถมาเอง มีรถวันทีอยากไอหเลยคันคอบอเป็นไข่เห็นพีน้นองหรือเอล่เนาะไอก้อนก็ได้ไอ้ก้อนก็ได้จังมาร่วมกันเนอะพี่น,อน้องเนาะสีพาพี่น้องเบิง่งวิวทางหลังน้อยหนึ่งพี่นอ้องเลย งามแห้งพี่น้องเอ,อ้นาะป้าตัวน,นี้เป็นเป็นหวยเลอพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อที่เขาแนมไปเห็นนี่เคเดียวเขาสีนงางขาน้องสมบังมาน้อยนึงกินามดูเนาะค <c oughs> ันอะไรเนาะไอร้อดคันแกแบอนี้เละ <c oughs> มันมันไอบอเตกอ่า มันไอแบบจ๊กจ๊กชิบบอกจังไรเนาะผันชิไอแห้งเพราะเนี่มันแตกยันเข่าก้องยันสั้นยันเข่าก้องมันเนี่ยยันสั้นหมักกุ้งไก่เนาะเพี่อนเนาะยันมันต่างปอกนะอ่าเป็นสาวเขาเป็นอายได้คือข่อยถุงวายข่อยอายอะหรือข่อยนี่บางเที่ยวันบ่ทันได้เนาะโดยอือคือว่าผันชิมาดิ่นมาเยี่ยมมายามึงเฮือนมึงชาแน่นี่แหละกะสชิมาคอตัววาสศิภาไปเที่ยวและข่อยก็เลยว่า คอยเรื่องนั่นนะ่อยว่าอ่านว่าได้ยูคอยว่าคอยตอบไปเนาะแต่ว่าต้องมีคอยมีเมียคอยขหอยว่านะฮะแต่กาอันทางระเบ้าเพิ่นไปน้่ว่าตากล้องเลยเนาะโดยประมาณนั้นว่าน้องสมบังนี่อะคือสิอยากไปอยู่แล้วคันว่าเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเนาะแม่เปลี่ยนบรรยากาศเขาถ่ายคลิปถ่ายอย่างเด้ยโดย ก็ได้พาเอฟซีทาง่องน้องไปบึงบรรยากาศในลาวพร้อมเนาะแมนช่องอ้ายนำ้ำทะเลแมนอ่าก็สีได้นักเอกช่องไปน้ำอีกโอ้ยยงคักพี่หน,องงนอ้อยเนาะประมาณนั้น,นเนาะอันนี้ก็คือข่าวดีพี่น้อยงงข่าวดีอ,อ,อีกอีกเรื่องหน,นึ่งวันนี้เพิ่นกับผักามาทามีอีกบาทนี่เนาะอ่าเพิ่อนแหน,นะน,น่ได้ยินเมื่อก่อนที่ว่าทามเรื่องกระ,ะโดขกระดองเรื่องอทางทะเลทาม โดยอ่าขาดองนี่มันแมนแท่บ่ขาดองนะหามื่นบอ่อกัแมนแท่โอ้คาดองหามืน่นโดยกับประ,ประมาณหามืน่นแม่เราอันนี้กับพ่นอ้ก็ถือว่าอันนี้ก็ตามฮีตามข้องนี่พี่น้องเลยเนาะซัมนี่นี่บ่ได้ถึงขั้นว่าอันแพงเลยเปรียบเทียบใส่นี่ขั้นว่าเป็นคนไทยนี่ แพงบอกหรือถือพี่น้องก็คอมเมนต์มาด้วยแต่ว่าสําหรับลาวเท่านี้กะกันเทียบใส่กะคือหามื่นนี่กะคันหิดข้อง้านเท่ากะมันกันบไ่ได้ปรงเบิดเนาะนบางคนนี่ไ่ได้ปรงเบิดได้พี่น้องบางคนนี่ปรงนี่คือเขาหมายว่าไ่ได้ไ่ได้ห้เบิดไม่เหนบิร์ดาเงินเลยเนาะไม่นสมมติว่าหามื่นนี่เขาห้ก่อนเตะเท่าไรเนะานนนะสา<ส>มหมื่นก็ได้เนาะสองหมื่นกับข้างไว้หรือว่าห้ก่อนสองหมืน่นสามหมื่นกับข้าง ข้างนี่คือโบเมนว่าข้างแต่บริจัยเด้พี่น้องแต่ะว่าคันในกรณีเขาอยู่ด้วกันแล้วเขามีปัญหาไปจนแก่จนเท่าแหละคือว่าบริบริจัยกันโซค้างนะอ่าถือว่าเจ้าสาวน่ะลุกกับริลุกดอกเนาะเจ้าเบากะหาให้กำลังแต่คันว่าในกรณีที่ว่าโบเมนแต่ว่าเจ้าสาวหรือว่าเจ้าบ่าวนี่ไปมีคนอื่นหรือว่าอยากปะม่ยง่ายแบบมีข้ออ้างว่าอยากปะวันซะ จัดนี้น้องสมวัี่จะปะ,ะแฟนนี่ <No. S 1> น้องสมวังต้องได้เสียหย้เลเงินที่เหลือเงินที่ข้างนะรือว่ารือว่าในกรณีที่ภายใช้นี่เฮ็ดยังโมหายังไปลิ่นไปกินติดเหล้าติดเบียน์นี่ปะนี่เปภายใช้ก็ต้องได้เสียให้ภายยิ่งบาทนี่เสียโดยที่ข้างก็ถือว่าเจ้าก,กันบาทนี่เนาะแต่ก็ไปภายแปมันอันนี้คือเหีดคลองที่น้องแต่ว่าบางคนกันกน ให้เบิดบาทเดียวก็มีเ<ม>นาะบางเฮือนบางเฮือนที่ว่ามีอะไรบว่าสั่นซตไปแต่บางเฮือนทีขาดเคินกะเครึ่งหนึ่งเพราะว่าเงินต้องเอาไปจัดงานดอกงานดองมันยังนําเได้เนาะโดยเป็นเครื่องเมนคือ<ค>ว่าเฮาหักกันในกรณีที่ว่าเฮาเถือกันอยู่แล้วเขาสิอยู่น้ากันเฮาสิส้างน้ากันนะเฮาบ่คิดถึงเรื่องอ่าปะยาห่างเนาะเมนเฮาบ่คิดถึงเรื่องค่าดองสีแพงสีถือกะอันนี้ าบางคนสี้คิดชีใจแต่ฮีแต่ข้องกับพ่อก,ก็ได้พี่น้องบางคนเพราะว่าเขาหมักหักกันแท้แต่สําหรับอันคาดองคือเมย์ต้องสมหวังว่าําหามื่นนี่ตุวชิดว่าถือว่าโอเคท่าพี่น้องเลยแล้วก็อยะติความหมายว่าอันโอ้ยคือว่าราคาอันลูกมีค่าชํานี้คือทาแต่หาหมือน,นี่โบเมนพี่น้องโมเมนตโมเมนนั้นนั้น,น,นข,อขอใจอ่าความหมายของอัน ของเมยน้องชมบังนี่คือคำซ้ำหามือนี่มันพอดีพองามพอดีเลยพอดีงามขนานว่าสีแพงเกินก็จะว่าโอ้ยกล่มามาไม่ไล้แค <Man. S 1> ่ว่าลูกเจ้าของนี่งามรีรอว่ะจะเอาแพงจะแทปะป <Do i. S 1> ่ะโดยอะไรกะบานบางคนก็สีอันนั้นอีกว่าอู้ยอันซ้ำม,มันขายลูกกินป,ะปะ่ะอันเงินนำ้ำซ้ำนี่กะบอกแต่โบแมนอันนี้อ่าเรื่องของเรื่องก็คือสมมั่นกับบริโภคนัน มาถามดอกมันเป็นเรื่องบาดนอกสมบัติมีแฟนมีอย่างผู้ดอกดแต่อันนี้คือเคยมีคนถามก็เลยถามน้าเลยในการมีคนอยากฮู้ว่าแหละย้อนนี้เก็บซีอ <c oughs> ะไรอยา่างฮู้ว่าทะเลเด้ว่าคารองน้องสมบังเนะเาะก็เลยอะตอบให้ให้อันให้ค่าใจเนาะเพราะว่าพู้อยากฮูก้นี่จะชีหาเงินคารองมาได้จังท <หา S 1> ื่อคน่านะทงผู้บบาวอันผู้อยากฮู้กันเลยหาเพอ่์มาเลยก็ดีเนาะเมนแต่ แต่นี่เฉพาะคดองได้ฮีดฮีตของวระเพนีลาวเขาสีมีงัวเนาะมีงัวนี่มีคัมทองคัมนี่แต่ว่าบางฮีดนี่เป็นทางเหนือบ่หรือว่าทางอันอาจจะจือบุพิตรกับทั่งฮีดฮีดของอันผู้ไทยบ่ยัดมีมีมีงัวมีควยนล้วอีกได้ขันจือบุพิตรอันนี้แต่ว่ามีมีฮีตอยู่ลาวมีทั้งตัวคุยตัวงัวได้พี่น้องไหย เออเถื่อง,งง้อชองโตให้โตหนึ่งยั้งโตวน,นึงแบบนี้ได้งัวเป็นงัวตางัวเป็นง้วยั้งแบบนี้ได้พี่น้องเอ้อเออฮีดคลองนะแต่ว่า,ออาอเฉพาะเฉพาะเงินอันนี้นะเนาะโดยอ่าคัน่าคั่นี่กับชีวิเมจักบาทมาจักเนาะ <c oughs> อันนี้ม่แน่ใจสมมติว่าคั่สองบาทนี่ก็ให้บาทหนึ่งตรงไว้บาทหนึ่งมันเป็นอนนี้เนาะแม่อ่าจากอยู่ไทยกบหุหงาว่าเนื้อไดอันนี้จงมาอธิบายให้ละเอียดกับเพราะว่า สิมีบางคนจริงจังแห้งจริงจังแล้วก็อยากหุน้นเทไรคดองนี่สิเต <c oughs> <c oughs> รียมมาไว้นี่นะเ <c oughs> ตรียมแบบแต่ว่าขสมวนว่าล้มติดแหละจังมันจังบริยากหาเงินตามหลังอีกโดยอ่าว่าฉันซะเอาง่ายๆเนาะพี่องเนาะ,ะเรื่องเรื่องคดองกับเรื่องนี่นี่เป็นปัจจัยอ่าส่วนแรกคือซื้อเนะ <c oughs> น้องเนาะปัจจัยที่สําคัญมันมาส่วนหลังี่ส่วนที่เขา ได้ใช้ชีวิตอยู่น้ากันพี่ไอ้บ่เนาะ,<ด>ะคู่ชีวิตชีวิตคู่พี่แหละอ่าสิ่งที่สําคัญบานี้เนาะมาแล้วรลดโอ้แต่และมือกินเบียร์นอนเว้นบานี้นอนเว้นอันเวียกงานบเ็ดบอสางบานี้โอ้ยกบอกเอาในชสมมติว่าผู้เป็นเมียกันจมเมียจมได้หนึ่งผัวกันอดบ่ได้เพราะว่าหลมันหลุดนี่ตัวพี่ตัวสําคัญนะ ตัวบ,บัตรเขาใส่ช <Man. S 2> ีวิตรวมกันพี่อ่าตัวเรื่องคั้นนอกจากว่าหวยบอ้อขดองล้านสองล้านบาทนี่ <c oughs> โมเมนต์เด้ออ่ะนะโมเมนต์ว่าอยากอยากมีเพชรอยากมีพัวเนาะขอโทษ <c oughs> โน้องเนาะนัะ่นนะอยากได้แต่เงินเอเมใช่ <c oughs> อ่าคือเมียนอกชมวังนี่เลาก็เว่าเพิ่นกับว่าถือเด้ออันนี้เพิ่นบริเมนว่าคันว่าอยากได้แต่เงินนี่แล้วอาจจะว่าเป็นล้านพุ่แเลพไปน,อไน้องเลยนาะอันนี้ว่าถํามันหามื่นนี่กับบ้า หยาดกันพูดเละข่อยชาค่อยคันค่อยเป็นผู้บ่าวนี่ได้ค่อยหน่วยแต่งอะไรทั้งหมดซีเธอพูดเลหาเงินนี่พี่น้องเลยหาเส้นได้เนาะพี่น้องเนาะแต่งอะไรทั้งหมดซีเธอพูดเละอ่าถือว่าห่วยขึ้นอยู่แต่กับผู้เกี่ยวพอมเนาะคาลมบพได้บาทนี่เนาะเรื่องคาดองนี่ทำนี่นี่อย่างว่าบ่ยากเอาง่ายๆร่วมง่ายๆนี่เพื่อจัดงานดอกงานดองนี่ประมาณแสนหาเนาะ ประมาณนั้นบ่หอดสองเซีนบาทดอกพี่น้องกับกายกับเกือบหอดได้นึงขนาดปแมน่นอ่าแต่ว่าซสำนี่เลี้ยวบดได้นี่งานดอกงานดองขะดอกขะดองน้ำเบิดรวมเบิดได้นี่เนาะแมน่นอ่ถือว่าถือหลายถือหลายเนาะกำว่าดองอยู่ดองสีเห็ดสีไงในกนระโจบเบิดหลายได้สีหาเศษอ่าแต่สำหรับน้องสมบังนี่ถือว่าผูใ้ใดได้ไปนี่พี่น้องเลยเนาะอ่ะ คดองชันี่ถือว่าคุ้มคุ้มแต่ว่าโบเมนว่าได้คดองถือเลย <c oughs> สีสีบอน,นั่นไหนเนาะน,อนอะ้องเนาะสีบอตั้งใจเฮ็ดตั้งใจหากับโบเมนเนาะประมาณนั้น,น,น่เนาะอกามีแต่ผักนุ่มๆให้หูจักคือคาบัชิอมักหักลอกสมบักะกะอนอื่นเบิดกะให้มีอาชีพการงานเลยเนาะ โดยน้องมกักต้องมักแบบนั้นเนาะเมนอ่าขันน้องหมักไอ้ก็สืแนะนําให้แบบนั้น <c oughs> เพราะว่าอนาคตเฮาก็คือต้องได้ใช้ได้จ่ายได้น, okay? น้องเลยเมนอ่าต้องกุ้มเขาเองกุ้มแล้วเขาเองครอบครัวเขากับพัวนี่ต้องเพื่อพ่อเพื่อแม่อีกไดยโดยทำนองนั่นไดยก็คือยังคือเขาสิตอบแทนบุญคุณเพิ่นที่ผ่านมาเพินพ่นเพิ่นเลี้ยงเขามาเนาะเมนบ่บ่บ,บได้ให้ลายก็ต้องได้ให้น้อยนึงก็ต้องได้ให้เนาะโดยอ่ามันแบบนั้น เดี๋ยวซาบันเขาสิชาสิรอว่าโอ้หพอแต่ได้ผัวรถบ่มาากล้คนเมอหลือคนแม่แบบนี้บ่เอาอะไรแบบนั้นบ่เอาบ่เอาบ่เอาแบบนั้นเนาะประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะคือลมมาลมหลินครับนอกสมวัาถเรื่องขดขดองเนาะก็มีคนอยากถามครับมันบอกข้าวดีอะไรเนาะอ่าสิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยไห้นอกคนไปไอ้ก้อน โอเคพี่น้องอ่าเดี๋ยวจังลาอ่ะโอเคพี่น้องเอ็นเนาะไอพี่น้องเอ้ยไอเริ่มยู่ช่วงนี้นะผู้ใดรก็ได้อากาศเปลี่ยนผู้น้องชมวางกันปุ๊บไปไอเนาะสิทธเสียสิทธิ์ปิดคลิปอะไรบาดน,นี่พี่น้องเนาะกับโบมี่ยังไลายนี่อด้รพี่น้องคลิปนี้กับมิฉะนักับมีเนี่ยว่าโบ,บ,บ,บมี่กับโบมี่พี่น้องเอ็นเนาะคือว่ามาบ,บอกข่าวดีน้องอะไรเนาะว่ามีทาง เอฟซีอยู่ฝั่งไทยเนาะอาจจะเป็นอ่าผูบ้าแหละเนาะผูบา่าผูแพลวแะละเพิ่นติดตอ่อมาหาตุชิษฐ์ว่าเห็นตุชิตฐ์พาหนุ่มไทยพาคนไทยได้พาพี่น้องฝั่งไทยยังามานาั่งลิ่นดูวี่น้องสมวังเดี๋ยวเพิ่นติดต่อมาว่าอยากมาหาน้องสมวังได้บ่ว่ามาผ่านทางตุชิษฐ์นี่ตุชิตฐ์พาเที่ยวเลยว่ะสิมาประมาณจากชิดมือว่าจันเด็กพี่น้องโอ้มาเนาะดีมาโลดว่ะ อันนั้นก็คะแนนว่าสะดวกกับมาตุศิษว่าเนาะนยินดีตอนหับพี่น้องพังไทยบรรจุคนเนาะบรรจุท่านนั่นแหละพอดีว่ามากกับชได้ถ่ายคลิปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะคือว่าพันธ์ศิมาข,ขออนุญ,ญาตให้พาน้องชมวังไปเที่ยวน้องชมวังอยากไปใส่เนาะแล้วก็ก็ต้องตุศิษนี่แหละไปนําเนาะเพื่อเป็นผู้รักผู้ใหญ่ให้เนาะเพื่อ,อคนเบิ่งจังงามเนาะเพราะว่า ทั้งทา้งน้องชมวังก็ยังเป็นแสกเป็นซาวอยู่ห้อยสิบพอยให้ไปครับอ่าผู้ชายสองต่วสองมันก็โมงามเรามีน้องเนาะเนาะเขาจะบ่อเห็ดแบบนั้นแต่ต้องมีอ่าผู้ใหญ่ไปนำหรือว่าตุศิดเนาะหรือว่าเมียตุศิดไปนำพี่น้องเลยประมาณนั้นเนาะอ่าแล้วก็ถามเรื่องอ่าคดองเนาะเรื่องคดองน้องสมหวังแน่พี่น้องเลยเออว่าคดองเตัวใดเนาะอ่าประมาณนั้นพี่น้องเลยโอเคพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ได้ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็บอกขำโฆษณาให้ตุศิษย์แดกเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุศิษย์เด็กคิปต่อไปพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ฝากติดตามทั้งน้องสมหวังน้ำเน่พี่น้องเลยเนาะอ่าน้องเพื่อนกามีช่องยูทูปเป็นของตัวเองแล้วพี่น้องเลยเนาะเข้าไปเบิ่งช่องยูทูปน้องเพื่อนนั่ก็ได้พี่น้องเลยเนาะก็คือช่วงนี้ตุศิษย์ก็บ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าคือผลตก แะไรกัอากาศนี่เปลี่ยนแปลงเป็นไข่ผู้เล่เศร้าไขา่ผู้เล่พี่น้องยันเบิดเดือนนี่ผู้แหล่พี่น้องเออน้ะโดยพี่น้องกับภักพี่น้องหักษาสุขภาพน้ากันเด้อพี่น้องเด้อหักษาสุขภาพพี่น้องเออน้อบุญหกักษาพระคุ้มครองคอยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเออน้อพัฒนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคําว่าสบายดีพี่น้อง